เนื่องในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสี่ยงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญดังนี้ เสี่ยงผ้านุ่งปีนี้ ห้าคืบ พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้ พระโคกินน้ำหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหาร